ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำโปรเน็ตนะครับ เป็นของ true move h นะฮะ เป็นโปรรายเดือนนะครับ โอเคนะฮะก่อนอื่นนะครับโปรนี้ผมสมัครจากwepay นะครับผม วิธีสมัครก็ ล็อกอินนะครับ สมัครบัญชี wepay นะครับ แล้วเราก็เติมเงินนะครับ เข้ามาใน wepay นะครับ มันเติมได้หลายช่องทางครับไหนล่ะ เติมเงินเข้า wepay อยู่ไหนวะ โอเค เนี่ยนะครับ วิธีเติมเงิน เราก็เลือกเนี่ยครับ เห็นไหมฮะกรุณาเลือกธนาคารนะฮะ ที่จริงก็ได้หลายแบบครับ ช่องทางก็มีบัตรเครดิตนะครับ AirPay Line Pay นะครับ True Money นะครับ mCash นะฮะธนาคารเยอะแยะเลยครับ เยอะเลยนะ ลองศึกษาดูนะฮะ โอเค วิธีการสมัครนะครับก็มาที่เติมเงินมือถือนะครับ ตรงนี้ นานจังวะ โอเคครับเลือกเครือข่ายนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นโปร true move S เนาะก็เลือก true move S true move h นะฮะซื้อโปรเสริมนะครับผม ส่วนลด 10%นะครับ โอเคอันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็มาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการชำระนะครับ ตรงนี้นะเราก็อันนี้ผมสมัครเป็นโปรนี้นะครับ 4mbps นะไม่ลด speed 30 วันนะครับ 410 บาทนะครับ แต่ว่าลดไป 10%ก็เหลือ 405 บาทนะครับ ลดไป 45 บาทนะครับ โอเค กดเลือกเข้าไปนะครับ ก็นี่เลือกทันทีหรือว่าจะสามารถติ๊กแบบเลือกวันสมัครได้นะครับ ก็ดีมากครับ ก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปครับกรอกอะไรก็แล้วแต่ครับกรอกเข้าไปแล้วก็เติมเข้าไป อันนี้ผมไม่เติมให้ดูนะ ก็กดเติมเงินนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วเราก็ตรวจสอบอีกทีนึงว่าเรากดถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยืนยันไปนะครับ เพราะว่าผมสมัครแล้วนะครับ เงินก็เหลืออยู่ 47 บาทเนี่ยครับ ก็ประหยัดไปแล้ว100 กว่าบาทเนี่ยคือไอ้ประหยัดไปแล้วเนี่ยคือไอ้ภาษีครับ ที่มันลดให้ส่วนลด 4% 10% อะไรของมันนะครับ คือผมเติมค่อนข้างบ่อยครับ ใส่ wepay นะครับ โอเค มาลอง test speed กันนะครับ ว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ เว็บก็ตามนี้เลยนะครับ เว็บ test ปิงก็อยู่ที่67นะฮะ ขณะนี้ก็เวลา นะครับ 23:24 น.นะ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ เกือบครึ่ง นะครับวันที่12นะฮะเดือนเมษายน60นะครับ โอเคครับดาวน์โหลดอยู่ที่ 4.08 ครับ สัญญาณอยู่ที่ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ 4G นะครับ โอเคครับอัปโหลดอยู่ที่ 3.65 ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู YouTube กัน YouTube อะไรวะเนี่ย โอเค ดูเป็นวิดีโอของผมแล้วกันนะครับ ไงวะ ชัน คือ ผมไม่มี1080จะดูไงดีวะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ คือโอเคนะครับอันนี้ แบบโอ้โหตอน480โอเคเดี๋ยวหา วิดีโอที่มัน คุณภาพสูงๆอันนี้เท่าไหร่วะ คือกลัวไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาโอเคครับ อันนี้คือ720p นะครับแบบ60 เฮิรตซ์นะครับ HD โหลดเร็วมากครับเห็นไหมเนี่ยโหลดแบบ โคตรเร็วอ่ะเนี่ย คือไฟล์วิดีโอผมค่อนข้างอัดมาเล็กนะฮะก็เลยโหลดไวหน่อยนะ อันนี้คือระดับ 720p นะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ คือเร็วมากสำหรับผมนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันโดนลิขสิทธิ์ก็ เอาอันไหนดีวะ อันนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ ปิดเสียง โอเคไปที่ 1080p นะฮะ เอาให้ดูเริ่มใหม่ 1080p นะ โอเคโหลดมาละ เห็นไหม โหลดข้างล่างเห็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ย ถ้าผมชี้มันจะไม่เห็น ความละเอียดวิดีโอก็น่าจะอยู่ประมาณ 720p นะที่ผมจะอัดลงนะครับ ก็โหลดมาถึงตรงนี้แล้วนะตรงนี้มาตรงนี้ โหลดตรงนี้ มาตรงนี้แหละ นะครับโหลดอันนี้คือ1080นะมาตรงนี้แหละ นะครับ โหลดดีไหมโอเคมาตรงนี้แหละนะครับประมาณนี้ครับคือมันจะโหลดเห็นไหมฮะ ก็คือมันจะโหลด ค่อนข้างเร็วนะผมว่าค่อนข้างเร็วเลยนะ 4G นะครับผม ขึ้น 4G นะถ้า 3G เนี่ยมันจะขึ้น H บวกเฉยๆก็จะโหลดช้ากว่านี้อีก นะ อันนี้ก็โหลดเร็ว สุดยอดครับอันนี้คือ 1080 นะโหลดมาถึงตรงนี้แหละนะ โอเค แต่ถ้า 2K ผมลองเปิดดูแล้วไม่ไหวนะ 2K ไม่ไหวนะครับแต่ว่าจะเปิดให้ดูก็ได้นะนี่คือ 2K นะใช่ไหมวะน่าจะใช่ ใช่หรอกนะครับ 2K นะครับ ไม่ไหวนะฮะโหลดนานเลย 1080 นี่ดูสบายๆอยู่นะครับ โอเคไม่ไหวนะครับไม่ไหว 2K นี่ไม่ไหวครับ จะประมาณนี้ครับ 2K คือโหลดประมาณนี้มาแล้วตรงนี้อันนี้คือ 2K นะครับ ความละเอียด 2K ฮะ นี่ครับโหก็โอเคนะพอได้อยู่นะมาถึงตรงนี้แหละ นะครับ โหลดมา ไม่สะดุดนะครับ 2K เดี๋ยวก็สะดุดครับมาแล้ว โอ้พอได้นะครับ ความเร็วเนี่ยสะดุด โอ้โหไม่สะดุดครับ ถือว่า โหดสะดุดแล้วโอเคประมาณนี้นะ ประมาณนี้ปิดเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวเข้า เล่นเกมก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ นี่หน้า ก็อาจจะพูดไม่ดังนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะฮอน กดไม่ติดอ่ะโอเคมาแล้ว นะการโหลด นี่ครับผม มันเยอะหน่อยนะ โลกมาก มาสิลูก ไม่มาลองทำงานอยู่ ไปเร็วลูก โอเคคอมผมมันเก่าแล้วนะครับมันโหลดเลยโหลดนานเฉยๆ นะครับ ความละเอียดจอก็ไม่เยอะนะครับ 1600 คูณ 900มันจะอัด คือวิดีโอที่ผมอัพลงเนี่ยจะประมาณ 720p นะครับ จะไม่ใช่ 1080 นะครับ เพราะว่าความละเอียดจอมันไม่ได้นะครับผม ก็โหลดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูปิงดูอะไรนะ นะครับโอเค ลองให้มันโหลดดู นานหรือเปล่า โอเคประมาณนี้นะ โหลดโหลดแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็น อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ บางครั้งก็มีอ่ะคือมันแบบมาเป็นช่วงๆอ่ะ มันจะโอเคครับโหลดหน้าเลย เดี๋ยวจะไปที่ พวกอะไรนะ ไปเล่น สร้างเกมแล้วนะ โอเค มาแล้ว นะครับ ค่อนข้างไวนะผมว่า โหลด เดี๋ยวจะมาดูที่ปิงนะครับ ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า คือปิงเกมนี้เนี่ยปิงไม่เกิน100ก็ เล่นได้ครับ ส่วนมากผมจะเล่นก็ประมาณ50กว่าๆนะครับ ก็เล่นได้ แต่ว่าก็ ถ้าใจดีก็ต่ำกว่า50ก็โอเคนะ คือไม่เกิน100ครับ คือถ้า90ก็อาจจะมีกระตุกบ้างนะฮะ แหลกๆบ้าง แต่ว่าก็พอเล่นได้นะ ขออย่าเกิน100นะครับ ถ้ามันเงียบๆวะ โอเค มาแล้ว ปิงตอนนี้อยู่ที่66นะ ปิงดูตรงนี้นะครับผม 84 นะ คือเล่นได้ครับ ไม่มีปัญหา
初音ミクです。
สาวล้านนาไม่เคยยอมแพ้ให้กับผู้ใด
เพลงอะไรวะ
Are you ready?
โอเค เดี๋ยวเราออกนะปิงก็อยู่ประมาณนี้ครับ70 80 90นะ ก็อาจจะมีแบบ แหลกนิดหน่อยนะ เป็นบางครั้ง โอเค มาดู นะดูเขาเล่นนะครับ ผมไม่เล่นให้ดูแล้วกัน ขี้เกียจนะ เดี๋ยวมันจะยาว นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ แรงเยอะจังวะสูง โคตรสูง Immortal โอ้โห Immortal ไปสิลูก โอเค มาแล้วนะครับ อะไรเนี่ย อุ้ย อ้ จบแล้วนี่หว่า มาดูอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> โอเคนะไปดูคนใหม่แล้วกัน ไหนดีฮะ ไหนแล้วกัน จบแล้วก็ไม่บอก โอเค เอาอันนี้มิดบอยนะก็จะประมาณนี้
Stunned by eternal love.
ไป ก็จะประมาณนี้คือ ไม่มีปัญหา คือก็จะประมาณนี้ครับ นะครับผม
Stunned by eternal love.
ประมาณนี้ บิงโก บิงโก ก็จะประมาณนี้ครับโอเค นะครับเกมนะฮะหรือว่าจะไปดู เขา ลีฟอะไรนี้ก็ดูได้นะ
พี่ประยุทธ์อยากได้ลายหนูก็ส่องไม่ได้มีมาเลยนะคะ อุ้ยคนหัวหวานมาเหรอ
ประมาณนี้นะครับ คือก็ดูได้เนาะ ถ้าสดอีเกมอะไรเนี่ยก็ดูได้นะครับ โอเคเขา stream ก็ความละเอียดปรับเป็น720ก็ได้นะครับ ก็ดูได้ผมว่าน่าจะดูได้ ก็ลื่นๆ ประมาณนี้นะ โอเคคร่าวๆก็ หวังว่า นะครับมันคงจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับ คนที่กำลังตัดสินใจนะครับผม ก็ลองสมัครดูเนาะอันนี้มันก็จะมี เติมแบบ ยังไงอะเนี่ย คือเติมแบบ1อาทิตย์ก็ได้นะครับเนี่ยครับ1อาทิตย์150 บาท ถ้า ลดอีก 10% ก็ลดไปอีก15 บาทนะครับก็ประมาณ135 บาทนะครับ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็มี 1 MB นะครับ1เดือน30 วันก็300 บาทลดไป30 บาทก็270 บาทนะครับก็ ถือว่าถูกนะครับ ก็ ที่มันสุดยอดก็คือตรงนี้ครับ 4MB นะครับ30 วันนะ400 บาท405 บาทนะครับเพิ่มมาอีก ประมาณ100กว่าบาท125 บาทนะครับ25 บาทก็ เร็ว มากนะครับ หรือว่าใครที่ อยากจะใช้ ของ dtac ก็มีนะที่ผมแนะนำไปนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแพงกว่าไหมล่ะ โอเคเนี่ยครับ ก็ราคาก็ตามนี้ครับ695 บาทลด 4% ใช่ไหม แต่ผมจะไม่ผิดนะครับโอเคลด 10% นะครับก็ ไปลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับ แล้วก็7วัน180 บาทก็ลองไปสมัครดูครับชอบอันไหนก็ จัดไปนะครับแล้วก็เลือกวันเติม นะวันที่กำหนดเวลาก็เลือกได้นะครับก็ดีมากครับผมก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน test speed ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันนะครับอดทน ชมมาถึงตอนสุดท้ายนะครับก็ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์จริงๆนะครับผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครบ้านใครที่ไม่มีเน็ตนะครับเหมือนบ้านผมนะครับที่ไม่ได้ต่อสายแลนสายเน็ต ไม่มีเน็ตใช้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งโปรที่ ผมคิดว่ามันสุดยอดมากนะครับสำหรับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผม ก็ฝากไว้อีกนะครับผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะแค่มาแบบเฮ้ยมันดีนะครับมาแนะนำกันนะครับผมก็ใช้ dtac ใช้ true move h ใช้ AIS ใช้อะไรไปหมดนะครับคืออันไหนดีเราก็ใช้เราก็มาบอกต่อนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับก็รักษามาตรฐานได้ดีนะครับช่วงเช้าก็ ประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็ไล่ๆเลี่ยๆกันนะครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผม